สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน Family ค่ะอ่าภูเงินภูเงินมา มาแบบมาแบบนอนนะคะ วันนี้นอนอีกแล้ว เล่นเหนื่อยนะคะ เล่นเหนื่อยก็เลยนอน ไม่สนใจลูกบอลเลยนะคะ ลูกบอลก็อยู่ฝั่งนี้นะคะอ่าลูกบอลก็อยู่นะคะ เล่นลูกบอลเหนื่อยนะคะ นอนสบายเลย นอนแต่ว่าหูไม่หูไม่หูไม่นอนนะคะ หูยังวีอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ นอนหลับแต่หูไม่หลับนะคะ ตอนนี้อ่าเอ็นดูท่านอนภูเงินเด้ หูไม่หลับนะคะ <laughs> นอนยังไงให้ให้หูไม่หลับครับภู จะพาเข้าเข้าเข้าไปหาภูนะคะ มาเล่นกับภู ภูเงินจับ สวัสดีครับโอ้โห เหนื่อยเหรอครับ เหนื่อยบอดูมือมือมือ อ่ะคดคดงวงโอ้ มืออะไรมีแต่ขี้ดิน ขี้ดินเต็มมือเลย อ่ะผมขอรับสักงีบนะครับ เติมพลัง เก็บแรงก่อนนะคะ เก็บแรง เก็บแรง เก็บแรงไว้เล่นใช่ไหมภูครับ ผมเก็บแรงไว้เล่นนะครับ โอ้ย ตาก็มีแต่ไอ้นี่ดินนะคะ ดิน ผมได้สิบสามวันแล้วนะครับ ประมาณสิบสอง สิบ สิบสอง สิบสามวันแล้วนะคะ น้องภูเงิน โอ้ยกระดิ่งใครนี่ทำไมสวยจังเลยไหนขอดูหน่อยครับ โอ้ยถักสวยจังเลย โอ้โห ได้กระดิ่งปลอกคอสีแดง สีแบบฉูดฉาดมากนะคะ เข้ากับสีผิวน้องภูเงินนะคะ เข้ากับสีผิวน้องช้างนะ เพราะว่าน้องช้างก็ตัวสีดำนะคะ ก็ เชือกกระดิ่งก็สีแดง <laughs> ก็จะตัดกันพอดีเลย โอ้ นอนไม่สนใจนะคะ เหมือนเคยชินเพราะว่าหนูก็พูดคุยอยู่ใกล้ๆเขานะคะ <laughs> เขาก็ไม่ตื่น <laughs> ความเคยชิน ความเคยชิน นอนโชว์เลยครับตอนนี้ โอ้ย อยากได้กระดิ่งภูจังเลย <laughs> กระดิ่งน่ารักมาก ดังไม่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ กระดิ่งน้องภูเงิน เดี๋ยวต้องรอดูกระดิ่งพี่น้ำฝนนะคะ รอดูกระดิ่งพี่น้ำฝนว่าจะเสียงดังไหมนะคะ รอดูพี่น้ำฝนจะดังดังเท่าของน้ำน้องภูเงินไหม <laughs> ใช่ไหมภู พี่น้ำฝนต้องใช้กระดิ่งแบบว่าใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ เพราะว่าพี่น้ำฝนก็โตๆแล้ว โอ้โห ดูท่านอนนะคะ ดูท่านอน ผมยาวมาก <laughs> เหมือนผม เหมือนผมเด็กน้อยเลย เหมือนผมยังไงล่ะ ผมตั้งๆอ่ะ โอ้ย ดูหูนะคะ เขาวีหู นอนหลับยังวีหูอยู่เลย <laughs> เล่นเหนื่อยแล้วก็นอน วนๆรอบๆตัวนะคะ ดูท่านอน อ่ะ มุม มุมข้างหลังบ้างนะคะ มุมข้างหลัง <laughs> นอนขด ขดขานะคะ ขดขา อะไรไต่ภูเมื่อกี้ เป็นอะไรแวบๆนอนขดนะคะ นอนขด นุ่มมาก เท้านุ่มนะคะ เท้านุ่ม โอ๊ย นมใครนี่ นมใครนี่ <laughs> นมภูครับ โอ้ ตัวอุ่นมาก ตัวอุ่นมากเลยนะคะ ตัวอุ่นมาก สัมผัสเขาก่อนให้เขาชิน สัมผัสลูบๆ ลูบๆทั้งตัวเลย ใช่ไหมภู เดี๋ยวจะได้ชิน จะไม่ได้ตกใจ โอ้ อุ่นมากนะคะ อุ่นๆ ตัวอุ่นมาก เด็กน้อยตัวอุ่นๆ ใครเนี่ย อันนี้เหมือนอะไรมัน ขี้ไคลเหรอ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นขรุย เป็นขรุยนะคะ ยัง ยังไม่ตื่นนะคะ หนูจับ หนูลูบก็ไม่ตื่น เขาจะได้ชิน อืม ใบหูก็ใหญ่ ทำยังไงผมก็ไม่ตื่นนะคะ ผมง่วงมาก โอ้ย ตัวอุ่นมากนะคะ ตัวอุ่นมาก สัมผัสได้เวลานอนนะคะ แต่ว่าถ้าตื่นขึ้นมานี่ โอ้ย จับไม่ได้นะคะ วิ่งไล่อย่างเดียวเลย ดูหาง ดูหาง ขอจับหางหน่อยนะครับ อ่ะ ห่วง ห่วง มีห่วงหางนะคะ มีห่วงหาง อืม ขย้ำ ขย้ำขา อู้ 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 ตื่นแล้ว <laughs> โอ้ ห่วงหาง ห่วงหางนะคะ ไม่ให้จับหาง โอ้ ครูห่วงหางตัวเอง ไม่ให้จับหางเลยนะคะ จับหางตื่นนะคะ จับที่อื่นไม่ตื่นนะคะ โอ้ย ง่วง ง่วง อ่ะ นอน นอน ลูกนอน นอน อ่ะ นอน อ่า ผมง่วงครับ จับหางไม่ได้นะคะ จับหางนี่ตื่นนะคะ หนูจับ หนูรูปตัว หนูรูปอะไรไม่ตื่นนะคะ พอจะมาจับหาง ตื่นเลยครับ โอ้ย จะไม่จับแล้ว รู้ว่าห่วงหางจะไม่จับแล้ว อื้อหือ ถ้าได้อาบน้ำนี่น่าจะดำ ดำดีเลยนะคะ ดำหน้าดูเลย นอนนอน ไอ้เหี้ย อ่ะ ไปหาคุณแม่แล้ว <laughs> ผมไปดีกว่า ใช่ไหมภู ไปหาคุณแม่แล้วนะคะ เป็นอะไรอะ โอ้ ง่วง ง่วง หาวนอน <laughs> ช้างน้อยก็ง่วงเป็น เฮ้ย ง่วงเหรอครับภู มาเร็วมานอนมา มานอนมา ปูที่นอนไว้ให้ก่อนนะ โอ้ยง่วงหาวนอน <laughs> โอ้อาปากกว้างจังเลย เอ้ยอาปากกว้างมาก ผมง่วงครับ ง่วงมาก <laughs> ขอตกละ มามานอนเร็ว <laughs> ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ